ฟันห่างต้องทำยังไงฟันถึงจะสวย หนึ่ง อุดปิดช่องว่างด้วยวัสดุอุดฟัน คือการอุดปิดช่องว่างระหว่างฟัน ด้วยการแก้ปัญหาฟันห่าง ในการใช้วัสดุบูรณะฟัน ที่ทำจากเรซินคอมโพสิตสีเหมือนฟัน สอง การทำวีเนียร์ วิธีนี้จะมีความสวยงามเหมือนฟันจริงธรรมชาติมากที่สุด สีไม่เปลี่ยนจากเดิมเมื่อเวลาผ่านไป มีความแข็งแรงสูง สามารถปรับรูปฟันได้หลากหลาย สาม จัดฟัน เป็นการใช้เครื่องมือเฉพาะทางในการจัดฟัน ในการขยับฟันให้ชิดกัน และเรียงตัวตามปกติ อาจจะมีการถอนฟันร่วมด้วยในบางกรณี สี่ การครอบฟัน การครอบฟันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้ฟันแข็งแรงและสวยงามได้เป็นธรรมชาติ ช่วยป้องกันการแตกหักของฟันที่มีรอยผุขนาดใหญ่ ติดแน่น ไม่ต้องถอดเข้าออก